เอสออริจินอลลีกลีกภาคใต้ ระหว่างเกี่ยวพญายมชุมพร FC กับกิเลนทะเลใต้ FC ภูเก็ต รายนามผู้เล่น 11 คนแรกของเกี่ยวพญายมชุมพร FC หมายเลข 4 สรายุทธอินตรักษ์ หมายเลข 6 อนุสรณ์กาลสัง หมายเลข 8 สัจพงศ์สันตินันท์สวรส หมายเลข 27 เอกลักษณ์ลุงนาม นายตะวันสุขกิรัน ผู้ควบคุมการแข่งขันวิรัตพาที ประตูทีม FC ภูเก็ต สโมสร FC อยู่เย็น ผลการแข่งขันทีม FC ภูเก็ตชนะชุมพร FC 5-1 ขอเรียนเชิญคุณตะวันสุกีรันผู้จัดการทีม FC ภูเก็ตครับ
สำหรับวันนี้นะคะสกอร์ของเรา
กุญแจของ ผู้ใดหายครับกุญแจรถยนต์นะครับท่านกลับบ้านไม่ได้นะครับ
5-1 นะคะ กับชุมพรวันนี้อยู่ข้างๆออยนะคะต้องขออนุญาต
กุญแจครับกุญแจ
สัมภาษณ์ทางท่านอาจารย์อาหารสวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์อาหารวันนี้
กุญแจของใครหายครับ
มีแรงกระตุ้นยังไงคะจาก Match ที่แล้วที่เราแพ้ทางยะลา
ถ้ากลับบ้านไม่ได้ก็มาหาผมนะครับ
เราก็เปลี่ยนแผนการเล่นนิดหน่อยนะฮะวันนี้ก็เติมกิติทัศน์ลงไปเพื่อให้เกมรุกมันทะลุทะลวงมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วเล่นไม่มีรับเลยเล่นลุยอย่างเดียวเลย บอกว่ายิงได้เท่าไหร่ยิง
ค่ะ
ก็พอเด็กเขามั่นใจก็โอเค
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้
ค่ะแล้วพอใจไหมคะสำหรับสกอร์ 5-1 วันนี้
โอเคเลยครับความจริงเราไม่น่าจะเสียด้วยลูกฟรีคิก
อ๋อ วันนี้เราไม่น่าจะเสียนะคะสำหรับสกอร์ 1-1-5 ตรงนี้นะคะ เราไม่น่าจะเสียว่ายังไงแล้วนะคะสำหรับรายการ FC Phuket TV ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่าน อาจารย์อาหารอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแรงเชียร์จากน้องๆ มีอะไรฝากถึงกองเชียร์ไหมคะ
ก็ฝากขอบคุณ แฟนคลับทั้งหลายกองเชียร์ที่มาเชียร์กันถึงแม้ Match ที่แล้วเราจะทำผลงานไม่ดีวันนี้ก็ยังอุ่นหนาฝาคั่งทำให้นักกีฬามีกำลังใจแล้วก็
ค่ะ
ทำได้
ว่ายังไงแล้วนะคะเราเอาใจแรงช่วยกับ นักกีฬาทีม FC ภูเก็ตนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หานเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะเลยนะคะสำหรับดาวเด่นวันนี้ที่ฟอร์มตกมานานแต่วันนี้เขากลับมาได้ยังไง
สตูลค่าเดินทางคนละ 300นะครับลงชื่อได้ที่
เราจะไปสัมภาษณ์กันค่ะกับน้องสารัตน้องตังค่ะเป็นไงบ้างคะน้องตัง
ด้านหน้า ประตูที่2 ถนนใหญ่นะครับ
ดีครับดีใจครับ
ไปกันเยอะๆนะครับ
ดีนะ
ครับ
สตูลครับ
ตั้งใจซ้อมมากขึ้นครับ แล้วก็
นะครับตอนนี้ก็มี
มุ่งมั่นครับ ดูแลตัวเองเยอะๆจะเรียกศรัทธาจากแฟนบอลคืนครับ
นะครับโด่ง 37 แต้ม
ก็แบบนี้ก็เลยทำให้ทุกคนเต็มที่ครับ ช่วยกันเล่น มาชมมาเชียร์กันเยอะๆแบบนี้ครับ ทุกนัดทุกนัด